ท่านผู้ชมครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วชื่นอกชื่นใจสำหรับน้องมีตังสาวตัวน้อย ที่คุณพ่อเป็นตำรวจ พอรู้ว่าคุณยายเดือดร้อนเท่านั้นแหละครับ ทั้งคุณพ่อและน้องรีบลงพื้นที่กันเลยทีเดียว เพื่อมอบของกินของใช้ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่น้ำใจไม่เล็กครับ เห็นแบบนี้แล้วภาคภูมิใจในตัวเด็กน้อยคนนี้ครับ ช่างมีน้ำใจเหลือเกิน สงสัยมีพ่อเป็นแบบอย่าง ทำไปเถอะครับ ความดี ทีมงานคมชัดลึกขอชื่นชม ในความมีน้ำใจของน้องและคุณพ่อครับผม